เป็นยังเป็นยังวะนี่รถ <laughs> ลม้ลมรถลพี่น้องโอ้กันรักมาสบายดีเด้อเอฟซีถ่านรถกผูทุกคนสองพี่น้องพากันเขามาหาแนยวกินนะพียงเนาะเก็บักที่เล็กคุกูที่รอทรายของเจ้านั่นแล้ของเออได้ด โคตรกิโลพี่น้องเอ้ยหาอยากหากินตามธรมรมชาติงามเลม่งเอาเพียงเนาะกินหนังไปก็กินกินผักขี้เหล็กเด้อพ่อแม่พี่น้องเสเไปต้มออมใส่หนังใส่หอยก็ว,ว่าไปนะพี่นออ้นองดูต้นชนก่อยกินผักขี้เหล็กเด้อเพียงละแบบนึง นี่ฝาขี้เล็กยอดงามๆพี่น้องขุดอดแม่น้อยกับทอพุนอยู่สวนพุนจะพุนพากันมากไกลเติบแล้วนี่ยบริกไก้เดียเพียงเดียวกอนกุจิโรอน้องเมฆเอาไปฝาอีแม่ไว้ส่วนน้องบอนพ่กายุนพนอเน ออกเข้าเฮือนเออเนาะลืมบ่เห็นโหนนะแมงมาคู่ตัวนี้ตอโผล่ออกมาอ้าวแล้วบ่ออกปล่อยคิดว่ามื้อนี้คือสิบ่ได้แล้วล่ะสุมเจ้าเอ้ยแมงกดอกนะปล่อยมเก็บผักขี้เล็กเก็บผักขี้เล็กนี่ไปต้มเดี๋ยวมันสิได้กินนี่เนาะพี่น้องเนาะแมงกลเนาะเขาเบิ่งส่งแล้วคือสิบ่คือแล้วล่ะ ไม่น้อยในโฆษณาเกินจริงอีกแล้วถ่ายคลิปให้น้องสาวเลยเด้อพี่น้องเด้อคนก็นกนได้จับกล่องคนแล้วก็ถ่ายเลยยอดอ่อนๆมันกำลังแตกใหม่ๆเออเอาผักขี้เล็กเอาไปต้มไปเก่งเอาเมื่ออะไรได้พี่น้องเอ้ยกิโลได้น้อยเดียว มีฮอตจิโร่พี่เนาะสมรินท่สิตนั่งทองได้ของใหญ่เนาะน่าจะไปป่ายป่าหนึ่งแล้วเตอเตอเออของไงขอกไงกูมูเลยเิน ล้องน้องคนในกระป๋ากรนะเด้งเลยเนาะเป็นยังเป็นยังบ่ะเนี่ย ลดลมลดลมพี่น้องโอ้การลังมาีเนี้ยลังใิัวมาที่เขาป่าเลยเาเลย่มันกบไมเสิเกิดปัยพิบัติในมกบไม้พี่น้องไ่ได้ไปบใชเนาะอกาเข้ากัข่อยไปเลยเมื่อไรทองมันม่กินหลอเหี้ยบแล้วน้งห่วงี้หลออยู่ต่วงี้หลออยู่ <laughs> ถึงที่ชสว่วงตอนจอดพอดีนะโอนโอ,อนพนมาพ่าปรอเทศควายนีะหล่อบึอง,บง<อ>ขุดโลดบ่เลิกดอกเรื่อโอนควายทางในอีกโก แค่อนควายนะสามควายเลยเนี่ยหาอ้วนฮะเนี Bom ่ยหาแนมไปเห็นบ่เออแล้วก็พูดๆอยู่ในอีกฮะคุดนี่อ้วนดูนี่กระเมียนนี่ยมาเจ้าคุดซะอ้าหลุดมาไอพี่น้องควายนี่โอ้คุดก่อนหน้าฉันนะเนด่ยควายทั้งหลัง่ะโอ้ยคุดก่อนพี่น้องเห็นหลายควายล่ะคุดก่อนคุดก่อนอ้นกันนะ บายดีพี่น้องวันจันทร์ทุกคนมาฮอดเพื่อนแล้วพี่น้องมาฮอดเพื่อนแล้วด้วพี่น้องด้วยได้ผลลัยดอกหน้าอ,อุดต้ซื้อกินพี่น้องน้ำปัน่นปั่นโกโก,โก้หนักด้อวยพายเส้นหน่อยจะลายหนักด้วยอะไรก็ได้ก็เลยด้ิหารแข่ง ก็ต้องเสยหน้ามันใส่ก็ได้ค่ะของหางมันมึมสองแล้วพี่น้องสี่ห้าโอ้แม่นสองสี่หกแปดคิบ สี่ิโอ้สิได้พอแจวพอดีเอาวัวเอาไว้ขัวกินแล้วจ้ากระเดเนาอเจาพุกจาประเมืองนแบงมาทั่วให้ี่น้องนี่กับใส่หมูมาปิ้งกินหมกรใจ พอเจอเขาคงเอยน้ำเลาหอาสองไปผัวคนคนแล้วก็แบ่งให้เอื้ัสองเลยก็ัสองกะซักที่นทหนสับ6อแเออตัมาสามสิบสามสิบสอง สาสิบสองสาห้าโต้หนูเขาสา้าโต้บ่งจะได้สาสิบห้าบังสามสิบห้ากเอาเมงอเมงเงาเค็เอาัพสินเลยอ้พี่น้องใขรตะวังงูบาสวบโอนพี่น้องนั่งกุดกิโลอยู่ ขุดในหล่อด huh? ีๆงูสัมดาเสียบมันจะลอยรวยรวยรวยเสริมาคนเห็นก็เออเหลยเลยพี่น้องี่ไปขึ้นมาเมบางทีก็ย่านเจ้าที่เป็นท่วงบอกแล้ว่าก่อนเฮาที่ขุดนะอ้นกระบอกแล้วบ่ห้ตื่นบให้ท่วงลูกลานเด้อคอหาอยู่หากินเด้ออ้นวัดตื่นถึงเจ้าที่โอ้แซ่บเล้วโอ้เขียบเขียบพาเลยโอ้นไปเขียบร้องตเขียบวิ่งมั่นเลย มันนี่ค่ะทีหาคูชบีกับเพราได้พี่น้องนะฮะแทรกในมันเทียนอุ้นเห็นก็จะไปหาคุดนะมันอ่ะนะอุ้นอยากกินมันนะพี่น้องมันเพิ่มค่ะแทรกพี่น้องมันเพิ่มอุ้นอยากกินมันนะนั่นแหละไรนี่ก็จะไปคุดมันมีน้ำดอกมีน้ำเลยอยากไปคุดมันนะกินที่ที่แซ่บพี่น้องมันเพิ่มหนักเหรออุ้นอุ้งไเจ้าบว่ หนองสามสี่ห้าหกเจง่หกแางา

วาโอเดไลท์ของเฮาสี่สิบสองสี่สิบสามโอนเดสี่สิบสามตัวใส่ขีดมาพี่น้องทุกคนได้อย่างโล่หัวโอนได้สี่สิบสี่สิบสาม อดได้สามสิบาบาทไม่โทรถ้าเมน้องราไปไ,ได้เท่า, <c oughs> าไหร่เอาไปนคนการใขี่ก่อนแรกมาลสิปนปนทีิหล์นสัศแบงค์ไปพอพออไปซื้อกระห้องไปหับเอาหลองบอลไปเลยนไปอ่านน,นั่งก่เลิก จังไฟก่อนโอเคคลิปนี้กับชิ่าไปก่อนพี่น้องพ่อกับคลิปหนาพี่น้องไม่ท่าน้อยจะเกิดอุบัติเหตุรถแบบมันเห็นกับตาเลยนะพี่น้องขี่ไปดีแะไรมันจึ๊บแบบนี้เลยนะโอ๊ตแบบมันสิลมมืนวนั่นแล้วเอาบัตรเจ็บกันเลย เรื่องกรทันในบึงแต่เอ็บอกยินเนสานาวยพวกแสนกกไม่ดอนมาขึ้นกับพรมเรากับขี่ค้อนเราไปขี่แห้งพี่นอ้องโอเคพี่นอ้องคืนี้ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์มาจากพี่น้องสวัสดี